The Winner is presented by TrueMove H สี่ จี แอล ที อี และ สาม จี ร่วมสนับสนุนโดยน้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีน เครื่องดื่มโค้ก Revitalift Laser จาก L'Oreal Paris นักร้องกลางคืนที่อยากมีเวลานอนกอดลูก และอดีตนักร้องดีเด่นแห่งประเทศไทย กับคะแนน ห้าสิบสองต่อ สี่สิบเก้า
และ The Winner is ก็คือ คุณโน้ตครับ ขอบคุณครับ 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 ผู้มีเกียรติครับ คุณดาวครับ
เอส ยู Voice Lab กับคุณโน้ตสิริพร
สวัสดีค่ะ พวกเรา เอส ยู Voice Lab ไมค์ค่ะ
พัดค่ะ
อีสเตอร์ครับ เชียร์ครับ
พวกเราชอบร้องเพลงกันตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็เลยมาเรียนคณะดุริยางค์
ใช่
ศิลปากรนะคะ เราก็เลยได้มาเจอกันในวิชา Voice Lab ที่เป็นชื่อวงนะคะ เป็นที่มาของชื่อวงนี้ พวกเราสี่คนนะคะที่มาประกวดรายการนี้นะคะ เพราะว่าก็ความฝันเดียวกันคืออยากได้ สิบ ล้าน เราจะได้ไปสานฝันของพวกเราที่เกี่ยวกับทางด้านการร้องเพลงของแต่ละคนนะคะ แล้วก็จะได้ไปทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำหลังจากที่เรียนจบแล้วค่ะ
พวกเราเชื่อว่าพวกเราเป็นวงอะคาเปลล่าที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุด และเราเชื่อว่ากรรมการทั้งร้อยหนึ่งท่านเนี่ยต้องถูกใจเราแน่นอน
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อโน้ตนะคะ จริงๆชื่อสิริพรกองแก้วนะคะ เปิดร้านขายเครื่องสำอางนะคะ ส่วนตัว แล้วก็ตอนนี้ยังร้องเพลงอยู่ด้วย เงิน สิบ ล้านเราจะเอาไปให้กับเพื่อนเรา เพื่อช่วยน้องๆที่เขาอยากเรียนจริงๆ ครั้งหนึ่งเราเคยไม่ได้เรียนนะคะ แม่ไม่มีเงินให้ พอโตมา เออเราโชคดีเราได้เจอคนคนนี้เขาให้ความรู้เรา เขาคอยจ้ำจี้จ้ำไชจนกระทั่งแบบทุกวันนี้โน้ตได้ได้เงินเดือนที่ดี โน้ตได้อะไรดีๆ เพราะเขา ทีเนี้ยถ้าโน้ตมีโอกาสที่โน้ตจะตอบแทนทั้งเขา แล้วก็ทั้งเด็กๆด้วย อยากให้เขาได้มีโอกาสกัน เหมือนกับที่เราได้มีโอกาสในครั้งหนึ่งในชีวิต โอกาสดีๆ เล็กๆ ที่เราแบบ เอ้ย เราได้ แต่คนอื่นไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะอะไรอย่างเงี้ย
เอส ยู Voice Lab และ Note สิริพรถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มต้นกันที่ เอส ยู Voice Lab เรือสำราญเชิญครับ
เรือสำราญมีสาวงาม ดังวิมานลอยน้ำเสียงเพลงแสงไฟไว้ฉันดี มีพร้อมทุกอย่างเกิดมาโชคดี ชีวิตคนรวยเศรษฐีบนเรือสำราญ
กัปตันแจ้งมาจอดเรือลันลา เจอบนหาดสวนสวยงามฟ้าใสทะเลสีครามก็ไม่คิดมาก่อนเหตุการณ์ลุกลาม
เมื่อฉันเจอนางในฝันพอดีเธอเดินมาบอกรักทันที
แล้ววิมานก็หายเลือนไป
แต่ส่องมายามเช้าทันใดตื่นจากฝันชีวิตจริงของเรามันต่างไปและมันจะมีทางไหนที่ทำให้ฝันของฉัน
ตื่นจากฝัน ชีวิตจริงของจริงมันต่างกันเป็นแค่เพียงความฝันไม่นานก็ผ่านไป ตื่นจากฝัน ชีวิตจริงของเรามันต่างไปและมันจะมีทางไหนที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง
โชว์แรกนะครับจาก เอส ยู Voice Lab นะครับยอดเยี่ยมมากนะครับเอาล่ะคุณพร้อมไหม โน้ตกับแด่เธอที่รักเชิญครับ
เหลือเพียงความรักกับใจที่มันแทบสลาย ฉันจำได้ดีคำสุดท้ายที่ฉันได้ยินคือพรุ่งนี้เจอกัน เราจะเจอกัน และพรุ่งนี้ได้เธอสัญญาต่อกันมันไม่มีเหลือเพียงความรักกับใจ ที่ มันแทบสลายใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อคิดถึงเธอตลอดไป ยอมทั้งนั้นแค่เพียงให้ฉัน ได้กอดเธอเอาไว้ตรงนี้จะย้ำเตือนกับเธอว่ารั เธอจนนาทีสุดท้าย เพื่อรักแค่เธอ ตลอดไป แด่เธอ ที่รัก
หนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ครับ ถึงตาคุณแล้วครับ คุณต้องเลือกแล้วว่าคุณชอบใครมากกว่ากัน เชิญโหวตครับ หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ทำการเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาได้เลือกคนที่เขาชอบที่สุดบนเวที The Winner Is ขอดูคะแนนครับ แปดสิบหกต่อสิบห้า แปดสิบหกต่อสิบห้าผมยังไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นทั้งนั้นนะครับ แปดสิบหกอาจจะเป็นของ เอส ยู Voice Lab สิบห้าเป็นของโน้ต หรือแปดสิบหกเป็นของโน้ต และสิบห้า เป็นของ เอส ยู Voice Lab ก็ได้นะครับผมแต่บนเวทีนี้คะแนนอย่างเดียวไม่พอนะครับคุณต้องมีความมั่นใจมากๆด้วยแหละครับและนี่คือข้อเสนอ ที่จะวัดใจคุณ ผมขอดูเงินครับ เงิน ห้าหมื่น บาทจากไทยประกันชีวิตให้คุณประเมินตัวเอง ประเมินคู่ต่อสู้ คิดเลยครับว่าคุณสู้เขาได้ไหม คุณมีสิทธิ์ที่จะยอมแพ้หยิบเงินก้อนนี้ แล้วกลับบ้านไม่ต้องอายนะครับมันเป็นทางเลือกที่ดีมากด้วยดีกว่ากลับบ้านมือเปล่า โน้ตครับ คุณคิดว่าคุณชนะการแสดงเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
มัน ก็ทำเต็มที่ค่ะ แต่ว่าสภาพจิตใจไม่ค่อยพร้อมพอดีตาเข้า ไอ ซี ยู ก็เลย ขอโทษ
ไม่เป็นไรโน้ตไม่เป็นไร ผมจะถามคำถามเดียวกันนะครับ เอส ยู Voice Lab คุณคิดว่าคุณชนะการแสดงเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
ไม่มั่นใจนะคะตามตรงแต่ว่าพวกเราซ้อมกันมาเยอะนะคะ แล้วก็พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วอะค่ะ เราคิดว่าเรา จะสู้ๆค่ะ
ครับผม คุณอยากจะแนะนำอะไรคู่แข่งของคุณไหมครับสำหรับเงิน ห้าหมื่น บาทตรงนี้ครับ
พี่เก่งมากค่ะ หนูร้องตามแล้วเนี่ย
ผมจะนับถอยหลังจากสาม สิ้นสุดการนับ ถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงินก้อนนี้นะครับ สาม สอง หนึ่ง คุณโน้ตรับข้อเสนอของเรานะครับ ห้าหมื่น บาทอยู่กับเธอแล้วครับ แต่ก่อนที่โน้ตจะจากเราไปนะครับเราจะให้โน้ตได้ดูว่าการตัดสินใจครั้งนี้นั้นถูกต้องหรือเปล่า และผลการโหวตของหนึ่งร้อยหนึ่งบน W ครับ นั่นก็คือ เอส ยู Voice Lab ยินดีด้วยนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W เลือกคุณนะครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ถึงเราจะไปไม่ถึงสิบล้านแต่โน้ตไม่ได้กลับมือเปล่าโน้ตกับ ห้าหมื่น บาทครับ เชิญครับ
เยี่ยมมากเลยทำได้ดีที่สุด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม คือแรกแขนเขางอแต่พอเขาขยับขยับเขาเริ่มเจ็บแล้วรู้สึกตัวแล้ว สู้สู้สู้
ช่วงหน้าการแข่งขันรอบที่สองที่ข้อเสนอเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสน บาท